โอเค อัดละ แม่ กูโดนแน่ๆครับ ยังไม่มายังไม่มา เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมึง เอาไปแล้ว ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทาย กูแตกกูแตก เหี้ยเปิดคลิปมากูก็แตกแล้ว
บอกอ่อนให้อ่อนให้
เป็นไงนะ อยู่ไหนเนี่ย โอเคกูอีกฝั่งแล้ว เนี่ยมันมีสาย เจ็ดแม่เออหากุญแจ นี่ไงมีมีมีตู้ที่นึง โอเค เหมือนต้องหากุญแจจากโต๊ะมัน ว่าเนี่ยมีสายสิญจน์อยู่ เข้าเข้าไปในห้องนี้ เย็ดแม่เอ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรเอ้ยเข้าเร็วเฮีย ยังก่อนนอนรักวันนี้ยังไม่ใช่วันของมึง ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไว
ไอยูสปีด
ยายสปีด <laughs> ยายสปีด ยังก่อนนอนรักวันนี้ยังไม่ใช่ของน้อง เป็นไงวะ ก็จะข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว แน่ กล้าเหรอ ไอ้เหี้ย เหี้ยเสียงเสียงใกล้กูมาก เดี๋ยว โอ้ยห้องน้ำไม่มีเลย เสียงอยู่ข้างห้องกูเนี่ย ดับไฟเร็วดับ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  ไป มาแล้วมันมาแล้วน้องมันมาแล้วน้องมันมาแล้วมันมาแล้วน้อง แล้วบอกว่าจะอยู่ด้วยกัน ตัววะ ใครลืมรูปเอาไว้ที่นี่ เสียงใกล้มากพี่น้อง ใจ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงข้ามประตูกู มันอยู่ตรงข้ามกู เจ็ดแม่เข้า เข้าแล้ว
หนูนั่งเล่นด้วยแล้วน้ำลายยืดเนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลอน มันเหมือนมันจะเห็นกูนะแต่ไม่เห็นกู ไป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 น้องไปน้อง รอแป๊บนึง เลี้ยวขวาแล้วมั้ง กูต้องตรง โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าไปห้องเดิมด้วย ทำไงทีนี้
เลี้ยวขวาไง
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินเดินวนมา ทำไมกูต้องเข้าไปห้องนั้นว่ามันมีกุญแจอยู่ตรงนั้น สวย เนี่ยไปแล้ว กูไม่กล้าวิ่งหน่อยที่กลัวโดน
มันสี แค่มึงยืนมันก็เสียวเลย
เฮียไม่เห็นเฮียเลยครับ
หลบหลังกำแพงไหม
มามา ชิบหายท้ายน้อยชิบหายแล้วกูไปทางไหนนี่
หลบหลังประตูเราไม่มุดมุดออกมา
ตู ตูแล้ว ไม่ประเด็นคือจะทำยังไงให้ถึงเราต้องเอากุญแจจากห้องนั้นมา แล้วก็ เอาไปเปิดประตูห้องห้องนี้ อ๋อนี่ไงนี่ได้แล้วได้แล้วสวยน้องสวย เฮ้ยเฮียเฮียแล้วเฮียเฮียเร็วเวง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  วิ่งไอ้เฮีย แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจลงมาเดี๋ยวปีศาจลงมา
เออ ปีศาจมา เสียง
คุณคุณต้องคุณต้องเบาคุณต้องเบากว่านี้
อ๋อเดี๋ยวเบา
เดี๋ยวปีศาจลงมา
เดี๋ยวปีศาจลงมา
เดี๋ยว
กูพยายามเบาแล้วนะแต่แบบไอ้เหี้ย
ไม่มันเสียงดังเหมือนแต่ก่อนไม่ได้มันมีคนแดรี่
เออ โอเคโอเคเอาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ทายกูกูมาผิดด้าน
อืม
กูมาผิดด้านอ๋อไม่ไม่ไม่ถูกแล้วแต่ว่าเราต้องมาไขประตูนี้ โอเค เอา แน่ นี่ไงสัตว์ สวยดีน้อง นี่นี่
อยู่หน้ากล้องแล้วมีพลัง
ดูหน้ากล้องแล้วมีพลังกูอะ ไฮไลท์ครับตัวนี้
โหนี่ไฮไลท์ตัวนี้คือแบบ
ว้ายเหี้ย ไปมาแล้ว เร็วๆ ไอ้เหี้ยกูเสียงดัง แล้วค่ะไอ้เหี้ย กูเสียงดัง กูเสียงดังอยู่ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาลง มามาด่ากูไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะเพื่อนคนนี้
ไม่ไม่ไม่กูขึ้นไปว่าลงมา
ไม่ต้องเอามันมาอีกแล้วนะกูจะนอน กูไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวเรื่อย
โอ้โหเหี้ยกลับยากว่ะตรงเนี้ย
ๆใจเย็น
ต้องต้องต้องใจเย็น ต้องลองมาเดินไปตรง นู้นก่อน
มึงเปิดอัดกล้องดู
เอออัดอัดอัดหมดเลยสองอย่าง ใช่ปะผัวเช็คดิ อัดอยู่อัดอยู่ไอ้เหี้ยเพิ่งแค่เล่นแค่นี้อัดมาเก้า เก้านาทีแล้ว โอเคไป
ผมใจเย็นไว้ถ้ามึงรีบมึงเสียไอ้ห้านาทีกำถูเลย
โอเคเดินด้วย น่ากลัวเนาะไอ้เหี้ยคัตเตอร์ เดินไปไหนก่อนเดินไปไหนมึงมานี่แล้วมึงก็ไปไปไหนก็ไปเนี่ยมาห้องข้างๆกู เอาละน้องเอามาแล้วน้องมาแล้ว โอ้ลีลาจังเลยล้ำชิบหาย มาดิน้องน้องมาดิน้อง มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆก้าวมาค่อยๆก้าวมา ค่อยๆก้าวมาแล้วน้อง ไปนู่นเออนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเคไปแล้ว
สวยงามสวยงาม
เออสวยน้องสวยน้องพี่ผ่านแล้วน้อง โอ้โหไอ้เหี้ยดำไม่ปีเลย เฮ้ยเหี้ย
พูดฉากเลยแหละ
ที่นี่ที่ไหนนะเจนจะอยู่ในนี้หรือเปล่า
มา
โอ้ โหเหี้ยอะไรจังวะ ใจเย็นเด้อพี่น้อง เฮ้ยเหี้ยอะไรเมื่อกี้
โอ้
เสียงเสียงอะไรวะเมื่อกี้ ยังไงวะเฮ้ยเหี้ย แงะ มันปิดประตูให้กูเองเลยเหรอวะ เออออโต้ไหม เสียงอะไร เสียงอะไรวะ โอ้โหนี่มันห้องศิลป์นี่หว่า นี่ไงสัตว์ไฮไลท์มาแล้ว คุณต้องหากุญแจอีกแล้วนะจ๊ะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของเราในวันนี้ ลูกพี่ครับต้องการกุญแจอย่างหนัก อะไรเนี่ย
เลื่อนนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เปลี่ยนแผ่น ยู เอส บี หมุน คืออะไรเราเราเราต้องวาดเหรอ ไม่ทำอะไรได้เลย W เปลี่ยนแผ่น A หมุน
มึงวิ่งอย่างเดียว
เออว่าแม่ง เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหมันต้องมีแบบอะกูว่ามันต้องหาแผ่นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวรู้เหลืองอะเนาะ เดี๋ยวนะขอหยุดก่อน
เฮ้ย
ไว้อะไม่ใช่นะเวลาส่งไฟล์อะ